สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมพ่อใหญ่ชัยน้อยครับมื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกกะ มาขัด ด้ามพาเล่นครับผม บ่มีหยังไปหรอกน้ำเพิ่นก็ครับ ครับกำลังขึ้นอีกอยู่สองตัวครับผมพี่น้อง ครับ ครับ กำลังขัดท้ายแต่งท้ายอยู่ครับแต่ง เบิ่งความซื่อของ ผาพร้อมแล้วก็สิ ไป ซอลองครับพี่น้อง ครับ พี่น้องมี ผมมี อันนี้สิมาฝากพี่น้องเด้อครับเด้อผู้ใด บ่มีหรืออยู่ต่างจังหวัด ต่างอำเภอเนาะต่างอำเภอมันสิหาซื้อยากได้จักหน่อยครับผมมันซื้อก็สิแพงเติบ หาซื้อยากครับผมกับ อันนี้ ครับผมพี่น้องถ้าผู้ใดบ่มีเนาะอยู่บ้านอยู่ หาซื้อยากครับผม สั่งไก่แล้วก็สั่งน้ำพ่อใหญ่ชัยน้อยไปก็ได้ครับผม อันใบกระดาษทรายนี่ผมขายให้พี่น้องแบ่งให้เนาะแบ่งให้กันใช้ครับผม ถือกว่าร้านค้าแน่นอนครับผมพี่น้อง แบ่งให้พี่น้องอัน ใบละสิบห้าบาทนะครับเด้อ ครับเป็นเบอร์สี่สิบครับผมที่ผมใส่ขัดอยู่นี่ ขัดดีครับผมพี่น้องอันนี้แบ่งให้พี่น้องสามสิบบาทครับผม ครับ พี่น้องใบนี้ก็ใบละสิบห้าบาทเนาะพี่น้องที่ซื้อจากใบก็แจ้งเข้ามาครับผม ก็ อยากให้พี่น้องสั่งพร้อมพร้อมไก่นะครับเด้อคันพี่น้องอยากได้บ่มีเสียหา มันสิได้บ่มีค่าส่งตื้มอีกครับผมมันก็สิได้ซ้ำนี้ไปเลยจังซี่นะครับผม ใส่ดีครับผมพี่น้องสั่งมาไว้หลายอยู่ก็เลยสิ แบ่งให้พี่น้องนะผู้ใดบ่มีครับผม หาซื้อยาก ครับพี่น้อง ใส่กับลูกหมูน้อยเท่าไหร่ได้ทุกรุ่นแหละครับใส่ง่ายๆก็เลย นี่ หมุนเขาเลยครับหมุนเขาธรรมดาปกติเขาใส่ง่าย เวลาเขาปรับ ปรับใหม่ปรับหยังเสีย เขาบ่มี มีกบมีหยังคือเพิ่นจังซี่ครับมัน เขาก็ใช้ตัวนี้ปรับแทนกบแทนหยังก็ได้ครับผมพี่น้องหม้องใดมันบ่ซื่อเขาก็เล็งเบิ่งแล้วก็ปรับตรงนั้นครับผม พี่น้อง สิเนียนๆกิ๊บๆแบบดีกว่ากบแล้วครับหางเทีย อยู่คัดให้เบิ่งครับพี่น้อง คัดง่ายคัดดี ที่เขาสิลบ ใหม่ที่มันบ่ดีครับ ครับ ขัดดีขัดง่ายพี่น้องครับผม ครับของใดบ่ซื้อเราก็เล็งเบิ่งแล้วก็ค่อยไปเจาะร่องเนาะพี่น้อง ครับ อันนี้ก็สิแต่งคือกันครับผมพี่น้อง มันเป็นไม้เก่าเด้อพี่น้องเด้อที่พ่อใหญ่ชัยน้อยเฮ็ดส่วนหลายสิเอาแต่ไม้เก่ามาเฮ็ดครับผม ไม้เก่ามันค่อยบ่ซักครับผม ครับ อายุการใช้งานตามพ่อใหญ่ชัยน้อยใช้เนาะครับเนาะ หัวจุกอันนี้ก็สิใช้ได้อยู่ประมาณจัก สามแผ่นนะพี่น้องเนี่ยสามแผ่น พี่น้องที่ซื้อไปสองแผ่นก็ได้สามแผ่นก็ได้ครับมันอายุการใช้งานบ่เกินนี้หรอกครับมัน ตรงนี้เป็นฟองน้ำมันก็สิ เวลาไปตำ ตำขอบตำหยังเสียมันก็สิ มันก็สิเปื่อยไปเปื่อยไปแล้วก็สิเหลือน้อยลงน้อยลงครับผม นี่เห็นบ่ มันสิเหลือน้อยลงน้อยลงครับผมมันก็สิใช้ได้ มันก็สิเหลือหม้องจับพื้นที่หน่อยครับผมพี่น้องประมาณ สรุปแล้วประมาณสามใบครับพี่น้องพอดีต่ออันนี้หนึ่งแผ่นนี่ ครับนี่ใส่อันนี้สามใบกับอันนี้ ถ้ามันต่ำดูก็อาจจะสองครับผมพี่น้องนี่เพราะมันเป็นคมเป็นอย่างไร ครับ สำหรับพี่น้องฝากไว้ในเด้อครับเด้อผู้ใดบ่มีอยู่ต่างจังหวัดมัน ต่างอำเภอหาซื้อยากก็ สั่งพ่อใหญ่ชัยน้อยเข้ามาครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่ชัยน้อยก็จะ ขัดอันนี้ต่อแล้วมาบอกข่าวพี่น้องครับผมครับขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับผมสวัสดีครับผม